สวัสดีครับ ผมณชัดนะครับ จากร้าน ArmHatyaiSuperBike วันนี้พามาดู Honda CBR 650F ปี 2016 นะครับ โครงแดงล้อทอง ตัวนี้ขายอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาท นะครับผม CBR 650 ปี 16 โครงแดงล้อทอง อันนี้นะครับผม ร้านอาร์มนะครับ อย่าลืมนะครับ 0846329451 นะครับ โอเค มาดูรถกันต่อนะครับ มุมกว้างๆนะฮะมุมกว้างๆตัวนี้ รอบคันเลยนะครับ นี่ก็รถสงขลาบ้านเรานะครับ สภาพสีสวยงามมากครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ไฟเลี้ยวหลังแต่ง มาดูรายละเอียด คันนี้นะครับ CBR 650 ปี 2016 ล้อทองแต่งโซ่สวยงามครับ ฉีดน้ำมันเคลือบโซ่อย่างดีนะฮะ เบาะ ดูตำแหน่งสี ดูสีดูเบาะนะครับ สวยงามครับ ท้ายสั้น ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับ มีกันล้ม นะฮะ กันล้มสวยงามครับ นะครับ อันนี้ก็รอยพองเป็นจุดอ่อนของตัว Honda ทั้ง CB และ CBR เลยนะครับของ Honda ชุดนี้ นะฮะ ดูรายละเอียดสีครับของ นะฮะถังน้ำมัน ตอนนี้ไมล์ที่ 22,000 ครับ นะครับ ดูเรือนไมล์ครับ 22,520 นะฮะ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ชิว K2 นะฮะดูใกล้ๆกัน ชิว K2 สวยงามครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะฮะ จานเบรกยังสวยงามครับ ดูการ์ดหม้อน้ำ นะครับ ขายอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับคันนี้ Honda CBR 650F ปี 2016 ล้อทองสวยงามครับ ดูสีครับ ช้าๆเลยนะฮะให้ดูรายละเอียดกัน ไม่หมกเม็ดไม่อะไรกันนะครับ มีกันล้ม สวยงามครับ ด้านถัง ถังด้านนี้นะครับ เรามาดูเรือนไมล์ด้านนี้ ดูไล่มาเลยนะครับไล่มานะฮะไล่มาเรื่อยๆ จะให้ดูกัน รายละเอียดของรถ ทุกมุมนะครับ ผม จะพยายามถ่ายให้เห็นชัดๆกันนะครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ Honda CBR 650F ปี 2016 คันนี้นะฮะ ดูท้ายครับ เดี๋ยวนี้ท้ายสั้นนะฮะ ท้ายสั้น เดี๋ยวผมให้ดูตำแหน่ง stopper นะฮะ ดูรายละเอียดของรถชัดๆกันเลยนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมร้าน ArmHatyaiSuperBike นะครับถนนนิพัฒน์สงเคราะห์2เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ 0846329451 นะครับ add ไลน์มาได้เลย 0846329451 ไอดอลอาร์มนะครับร้าน ArmHatyaiSuperBike นะฮะคันนี้ Honda CBR 650F ปี 2016 179,000 บาทครับทั้งเงินสดและเงินผ่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ